ว แถวแถวภาคอีสานนี่แหละ นี่สิงห์เหนือเสือใต้ว่าไงว่ายังไงโอ้โหสิงห์เหนือยิงไปขาวจั๊วเลย <laughs> เออสิงห์เหนือยิงไปไม่โดนครับผมเสือใต้อ้อมหลังแล้วไปโอ้โหเกือบแตกเหลือเลือดเหลือสิบเอ็ดเกือบแตกน้อง น้องชายอยู่กลางใช่ไหม เอ้ยเอ้ยไม่โดนครับผม ไอวอลล้วนๆ สิงห์เหนือสิงห์เหนือว่าไงสิงห์เหนือสิงห์เหนือเสื้อน้ำเงินนี่เจอเสือขาวใต้นะ ขาวจั๊วเลยว่ะ <laughs> ขาวจั๊วเลยทุกคน นี่อ้าวสังหารสังหารถือว่าไม่นับ <laughs> สังหารไม่นับนะ น้องชายอยู่กลางครับอ๋อ รอบนี้ดูเสือใต้มั้งนี่เสือใต้ เสือขาวใต้นะ คัมมิงกลาง <laughs> จริงป่ะเสียงเหนือต้องเจอกับคัมมิงกลางกลางเหรอเอาน้องอยู่กลางเหรอ ฟ้าใสอยู่ปัตตานีไอ้น้องเต้อยู่ไหนวะน่าจะอยู่แถวๆ อุบล หรือเปล่าอยู่แถวภาคอีสานนี่เหรอวะพี่ลืมไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่โดนเว้ยจังหวะนี้แอบได้อยู่ไม่ขาวจั๊วเหมือนกัน ขาวจั๊วขาวจั๊ว อืม ผมชื่อบีผมชื่อบีมนะพี่ชายเอาเหรอชื่อบีมเหรอ เฮ้ย โอ้ไอสองคนนี้มันดูเชิงกันแบบ ไอ้ยะเต้มาว่ะหนึ่งหัวนี่เต้มาไว้หนึ่งหัว เต้มาว่ะ เชียงใหม่เหรอพี่ชายไม่ได้เชียงใหม่นะ <coughs> นี่ไงคู่ชิงอ่ะเออเมื่อกี้แค่ รอบคัดเลือดเฉยๆ คัดคัดออกเฉยๆเมื่อกี้เนี่ย เอ้ฟ้าใสมาแล้วหนึ่งหัว เอาว่ะเสมอกันแล้วที่คนละหนึ่งหัว เอาละครับเสือใต้ว่าไงจังหวะนี้เสือใต้ อืม เสือใต้ snap อยู่เสือใต้ snap อยู่เอ้ย ไอ้นั่นเอ้ยโดนตุยแล้วโดนตุยแล้ว <laughs> มัวแต่ snap นี่ snap อ่ะ snap อ่ะ snap เลย ปกติเสือใต้พี่บุกสายบุกนี่ว่าไม่ใช่สาย snap นี่ว่า ไอ้ไอ้นี่โดนเว้ย เฮ้ยโอ้โหหมวกแตกเลยฟ้าใสมีวุบล่าช่วย <laughs> ไม่มีวุบล่านี่น้องไปแล้ว มีวุบล่าช่วย นี่โอ้โห สาววิ่งมาเจอกันแล้ว เอาไป ไอเต้ไปไหนไรเต้เต้หลุดอ่ะเต้หลุดก็เรียบร้อยอ่ะ ไอเต้ไปไหนวะ จบแล้วน้องน้องเต้หลุดไป เต้มันเอ้าเต้มันออกกันนี่หว่าสายแบตหมดว่ะ หรือเน็ตหลุดวะ เดี๋ยวรอกันนะฟ้าใส เน็ตเขากำลังมานี่ไง <coughs> เน็ตหลุดเน็ตหลุด ไอ้ยะ ไอ้ยะฟ้าใสจัดไปสองหัวนะ
เป็นน้ำขึ้นมา
ไปดูดิ ไปดูดิไอ้โลมเห่าใครก็ไม่รู้น่ะ มันเห่าใครก็ไม่รู้ไหนโล <coughs> ฟ้าใสจัดไปสองหัวแล้วนะ เต้ไปหัวหนึ่ง <coughs> จบเกมนี้สี่สี่นะจ๊ะทุกคนสี่สี่ ไม่มีคนเม้นเลยเออมีแต่คนดูไม่อะเต้ไปสองหัวเท่ากันว่ะ เต้ก็มาทุกคน <laughs> ตายยากเว้ยน้องเต้ตายยากเว้ย ตอนนี้เสมอกันที่ คนละสองหัว เปี้ยงโอ้โหแดงแดงแต่ไม่ไม่ล้ม หัวปลาช่วยไว้น้อง เนี่ย <coughs> เฮ้ย ดูเชิงกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหกอกใกล้จะแหกแล้ว <laughs> นี่เออ นี่ อืม สังหารอีกแล้ว <laughs> อยู่ที่สองหัวครับน้องอยู่ที่สองหัวเออสังหารไม่ใช่ปัญหา เราไม่นับอยู่แล้วสังหารนะ ยกขึ้นนิดหน่อยอ่ะแล้วค่อยๆดันไปอ่ะ มาเลยนะ อ๋อเหรอแล้วปิดยังไง ไอ้ไอ้อยู่อยู่ระหว่างไอ้วอลเนี่ยเขาสวนมาตายนะน้อง สังหารอีกแล้วสังหารอีกแล้ว <laughs> อยู่ที่สองสองน้องอยู่ที่สองสอง สังหารไม่นับอีกแล้ว เออเดี๋ยว ล็อกเดี๋ยวล็อกยังไง อืม แล้วจะมาไอทำไมตรงนี้ อืม ซีซั่นซีซั่นอื่นซีซั่นไหนวะ เอ้ยคืนนี้ลูกน้องพี่เห่าอะไรกันวะ เห่าจังเลยวะฮะ ลูกน้องพี่เห็นใครวะ ไม่ดันแรงเหรอไม่ได้ดันเลยพี่แรงพี่ ห้าพันกว่าแต้มแล้วมันหาห้องยากเนาะเออพี่ก็เลยไม่ค่อยนั่นละ ไม่ค่อยได้เล่นแล้วส่วนมากก็จะเล่นยิงหัวกันนี่แหละ ฝึกยิงหัวกันดีกว่าฮะสนุกกว่าเยอะ สังหารอีกแล้ว <laughs> เสมอกันสองสองอยู่เลยอ่ะเออสังหารกันตายเยอะเกิน <laughs> สังหารกันตายเยอะจัดนะ สังหารกันตายยาว สามหัวโอ้โหสแนปอ่ะ <laughs> เออนานมากคู่นี้